จะเป็นยังไง ถ้าบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันเลย ทั้งจรวด รถยนต์ไฟฟ้า หุ่นยนต์บริษัทขุด
Either way, work is
อุโมงค์แท้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่เพียงหนึ่งเดียว ที่มุ่งสู่เป้าหมายที่ไกลโพ้นกว่าที่เราจินตนาการไว้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งหมดนี่คือแผนการใหญ่ของชายที่ชื่อ Elon Musk ที่มีเป้าหมายสุดท้าย คือการทำให้มนุษยชาติกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหลายดาวเคราะห์ โดยเริ่มต้นจากการสร้างอาณานิคมที่ยั่งยืนบนดาวอังคาร แล้วจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นมันเกี่ยวข้องกันยังไง มาดูกันครับ SpaceX คือรถบรรทุก พวกเขากำลังสร้าง Starship จรวดที่ใหญ่ที่สุดและนำกลับมาใช้ซ้ำได้ เพื่อลดค่าขนส่งคนและของนับล้านตันไปยังดาวอังคาร Tesla คือระบบไฟฟ้าและยานพาหนะ ดาวอังคารไม่มีปั๊มน้ำมัน ทุกอย่างต้องใช้ไฟฟ้า ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน และรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนในการเผาไหม้ คือหัวใจสำคัญของอาณานิคม The Boring Company คือผู้สร้างบ้าน พื้นผิวดาวอังคารเต็มไปด้วยรังสีอันตรายและหนาวเย็น การขุดอุโมงค์เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยใต้ดิน คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการเริ่มต้นชีวิตที่นั่น และ Tesla Bot คือแรงงานยุคบุกเบิกครับ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เหล่านี้จะถูกส่งไปก่อน เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเบื้องต้น เตรียมบ้านให้พร้อม ก่อนที่มนุษย์คนแรกจะเดินทางไปถึง นี่คือการเดินหมากสำหรับอนาคตที่ Elon Musk วางไว้ จิ๊กซอว์แต่ละชิ้นอาจดูไม่เกี่ยวข้องกันในตอนแรก แต่เมื่อนำมาต่อกัน มันคือแผนการใหญ่ที่จะสร้างหลักประกันให้กับอนาคตของมนุษยชาติ ด้วยการไปตั้งรกรากบนดาวอังคาร นี่คือภาพรวมที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือคำตอบของปริศนาที่เราสงสัยในตอนแรก และทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาถามคำถามที่ว่า